ครับ สวัสดีครับ ผมตาอู๊ดจากช่อง TA Wood Art วันนี้ผมจะมานำเสนอการเลือกสิ่วตัววีในการแกะสลักไม้ติดตามชม ครับ สิ่วตัววีซ้ายมือนี่นะครับ เป็นสิ่วผมซื้อประมาณ 30 ปีที่แล้ว พอมีอยู่เอามาใช้อยู่ใช้ได้อยู่นะครับ ส่วนสิ่วด้านขวามือเป็นสิ่วของนอกนะครับ ผมมาลองดูซื้อประมาณปีกว่านะครับ จะเห็นความแตกต่าง <coughs> สิ่วนะฮะจะเห็นลักษณะโครงสร้างสิ่วแตกต่างกันนะครับ เราดูด้านข้าง สิ่วด้านข้างนี้จะเรียบนะครับ ด้านข้างจะเรียบครับจะเรียบ ส่วนด้านข้างนี้จะมีความหนานะครับ หนาของสิ่วนะครับ เวลาใช้งานก็เหมือนกับเรือนะครับ เรือวิ่งบนผิวน้ำนะครับ เรือแข่งส่วนใหญ่จะเป็นท้องแบบนี้นะครับ ส่วนเรือ ขนทรายของเรือจะเป็นลักษณะนี้ เวลาวิ่งผ่านน้ำ จะเวลา ต้องใช้ความเร็ววิ่ง ก็เหมือนกับสิ่วตัววีวิ่งบนผิวไม้ เราตีสิ่วลงไปนะครับ เราตีด้วยแรงและตัวสิ่วตัววีจะวิ่งนี่การเสียดสีกับไม้นี่ มันทำให้ เกิดการความร้อนขึ้นนะครับ และการแหวกลงไปเหมือนกับเรือแหวกบนผิวน้ำถ้าตรงนี้มันไม่สะดุด ลายพวกนี้นะครับ ลายพวกนี้ จะวิ่งฉิวเลย ครับ แต่ถ้าสมมติว่าใช้สิ่วตัวนี้จะมองเห็นนะครับ ความหนาของสิ่วนะครับ ถ้าเซาะลงไป ความหนาของสิ่วตรงนี้จะไปเบียดลาย เบียดลายให้แตกหรือบิดเบี้ยวไปนะครับ ก็ผมเอามาลองใช้สำหรับสิ่วแทงเส้นนะครับ แทนเส้นตรงๆแบบนี้นะ ได้แค่นั้นเอง บิดไม่ได้ฮะเพราะบิดด้านข้างนี้จะไปกวาด ด้านข้างนี้เสียนะครับ ก็เลยไม่ได้ใช้ ก็เลย มาใช้สิ่วตัวนี้ สิ่วตัวนี้โครงสร้างข้างล่างนี่ก็เรียบไม่สะดุดนะด้านข้างนี้ไม่สะดุดด้านข้างนี้ก็ไม่สะดุด ร่องนี้ก็ วิ่งได้ดีกว่า เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบหน้าสิ่วนะครับ เอาตรงนี้ให้เห็นเลยดีกว่านะครับ ซื้อมาใหม่ยังไม่ได้รับจะดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ครับเรามาวัดขนาดกันนะครับ ตัวใหญ่นี่ ประมาณ 8 มิลนะครับ นี่ก็ 8 มิล 8 มิลนะครับ 8 มิล เท่ากัน ครับ นี่ 4 มิล อันนี้ 5 มิล 5 มิล 5 มิลเท่ากันนะครับ สามเหลี่ยมด้านเท่าครับ ส่วนตรงนี้ 8 มิล 8 มิล 11 มิลนะครับ เท่ากัน ด้านนี้จะกว้างกว่า ร่องตรงนี้ต้องกว้างกว่านะครับ ปัญหาคือ ถ้าตัวเล็กช่องเล็กการแกะลายพวกนี้นะครับ สอดเข้าไปเล็กๆร่องตรงกลางออกมาเส้นมันจะเล็กนะครับ แต่ถ้ากว้างตรงนี้ขึ้นมา ร่องมันจะใหญ่ ร่องมันจะใหญ่เกิดขึ้นถ้าลายเล็กๆจะมีปัญหานะครับก็ไม่นิยมใช้ ก็ใช้ขนาดนี้ ตรงนี้เป็นตัวเลือกอีกทางหนึ่งนะครับว่าลองหาสิ่วตรงมี ที่มี ขนาด หน้าตัด ตรงนี้นะครับ สามเหลี่ยมบ้านเท่าหรือแคบกว่านี้ก็ได้นะครับ ครับ แคบบวกลบนิดหน่อยนะครับกว้างกว่านี้หน่อยนิดหน่อยได้ครับ นะครับ ครับสรุปแล้ว คือ หาสิ่ว ท้องเรียบนี่ครับด้านข้างก็เรียบด้านล่างก็เรียบเหมือน เรือวิ่งเข้าไปในน้ำนะครับบนน้ำกับเหมือนสิ่วตัววิ่ง แล้วเราตีปุ๊บ เข้าไปในเนื้อไม้มันจะไม่สะดุดฮะ เราเวลาเดินเส้น โค้งยังไงมันก็เส้นเสมอกันถ้าน้ำหนักเท่ากันนะครับ ตรงนี้จะมีปัญหาครับเพราะไม้ ด้านความหนาของไม้จะไปเบียดให้มันแตกซึ่งเราไม่สามารถบังคับได้นะครับ ก็ลองไปหาดูนะครับ หน้าตัดด้านโค้งด้านเรียบนะครับ ส่วน วิธีแต่งสิ่ว นะครับ ก็จะมีอยู่ มานำเสนอ3อย่าง3ข้อนะครับ ข้อแรกคือการโครงสร้างของสิ่ว ข้อที่2การแต่งสิ่ว ข้อที่3การลับสิ่ว ผมว่าการลับสิ่วไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะครับ จะมีผลตรงที่โครงสร้างและการแต่งสิ่ว การลับสิ่วผมจะไปนำเสนอตอนที่ ต่อจาก ทำคลิปสอนที่คนยังไม่เป็นนะครับแล้วจะสอนวิธีการจับสิ่วและใช้ค้อนยังไงอะไรไงพอหลังจากนั้นพอเสร็จปุ๊บจะทำสอนวิธีการลับสิ่วให้จะได้ต่อเนื่องสำหรับมือใหม่ ส่วนสิ่วตรงนี้ผมคิดว่าการลับสิ่วช่างระดับ อาชีพหรือจับสิ่วใช้สิ่วตัววีเป็นผมคิดว่าผมไม่ได้สอนครับเขาเป็นกันอยู่แล้วเกือบทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นมาแนะนำให้ดูลักษณะการหาสิ่ว และการแต่งสิ่วนะครับ ครับหากคลิปนี้มีประโยชน์ต่อท่านผู้ชม ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Tawoodart ทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ